สวัสดีครับทุกคนวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube วันนี้ผมอยู่นอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่ครับ แต่ว่าเรื่องราวที่ผมจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ต่างประเทศนะครับ กับนักกีฬาคนหนึ่งที่ถูกยกย่องว่าเป็นยูนิคอร์นนะครับ หรือว่าเป็นผู้เล่นที่พิเศษมากๆในวงการเบสบอล เขามีชื่อว่าโชเฮ โอทานินะครับ นักเบสบอลชาวญี่ปุ่นนะครับ คือใครจะไปเชื่อครับว่าในเบสบอลเนี่ยที่คนอเมริกันเนี่ยนิยมเล่น แต่ว่านักกีฬาที่เก่งกาจที่สุดตลอดกาลเนี่ยกลับเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ คือโอทานิเนี่ยเป็นนักกีฬาเบสบอลครับที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดตลอดกาลตั้งแต่มีกีฬาเบสบอลมาเลยนะครับ รวมถึงเป็นผู้เล่นที่ถูกยกย่องว่าเป็น GOAT นะครับหรือว่า the greatest of all time ผู้เล่นที่เก่งกาจที่สุดตลอดกาลทำไมโอทานิเก่งกาจขนาดนี้จนทุกคนเนี่ยยอมรับตรงกันว่า โอ้โห นี่คือ the best ครับ ผมจะพาทุกคนไปรู้จักเขาให้ละเอียดยิ่งขึ้นครับ นักกีฬาที่เก่งที่สุดในเบสบอลณเวลานี้ไม่ใช่คนอเมริกานะครับแต่เป็นคนญี่ปุ่นที่ชื่อว่าโชเฮ โอทานิครับเขาเก่งขนาดไหน ผมจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายนะครับเมื่อเราพูดถึงโชเฮ โอทานิเนี่ยจะรู้กันนะครับว่านี่คือนักเบสบอลที่มีความพิเศษอย่างยิ่งบนโลกนี้ เพราะว่าเป็นผู้เล่นแบบ two way ครับนั่นก็คือมีความสามารถโดดเด่นพร้อมกัน 2 ด้านก็คือการขว้างบอลหรือว่า pitching นะครับและก็การตีบอลหรือว่าการ hitting ครับ
Level, and he is.
Swing and a miss as he back foots that breaking pitch.
One ball hit over 100 miles an hour, and all the others.
He's at two his last two games and knocked in five. Superman hitting the ball in the air to center field. The starting pitcher hits a monster home run. The legendary Shohei Ohtani started the game, and then in the bottom of the first inning.
โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนักกีฬาเบสบอลครับคนที่เล่นตำแหน่ง pitcher ครับหรือว่าตัวขว้างบอลเนี่ยจะมีจุดเด่นที่การขว้างลูกใช่ไหมครับแต่ว่าฝีมือการตีบอลเนี่ยก็จะแบบกลางๆครับดีบ้างร้ายบ้าง ส่วนคนที่เป็นตัวตีบอลเก่งๆเนี่ยประเภทที่ฟาดโฮมรันเป็นว่าเล่นเนี่ยจะขว้างบอลไม่ค่อยเก่งนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เล่นตำแหน่ง pitcher ครับในประวัติศาสตร์ของเบสบอลเนี่ยนักกีฬาตัวท็อปที่เป็น two way นะครับเล่นดี 2 ด้าน อาจจะมีแค่เบบรูทครับตำนานของนิวยอร์กแยงกี้ที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ 77 ปีก่อนครับแต่ว่าเบบรูทเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าขานนะครับแทบไม่เคยมีใครในยุคปัจจุบันเนี่ยได้เห็นด้วยตาตัวเองครับว่าเขาเก่งขนาดไหน ผู้คนก็เลยนึกไม่ออกว่าเฮ้ยมันจะมีผู้เล่นแบบ two way ที่แบบสามารถทำได้ 2 อย่างสุดยอดพร้อมๆ กันจริงหรือเปล่าครับแต่แล้วครับก็มาถึงยุคปัจจุบันนะครับกับปรากฏการณ์แห่งโชเฮ โอทานิครับ
Your own perspective captured right here. There's an absolute tank. Right center field. It is off the wall.
The call on the field stands. Home run.
Yeah, like I said, an absolute tank.
Here's the 3-2. Shohei hits this one to left. It's carrying over the wall.
He
ชื่อเสียงของโอทานิเนี่ยทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วครับเขาโด่งดังตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นนะครับก่อนจะย้ายมาอยู่กับทีม LA Angels ครับใน Major League Baseball ที่สหรัฐครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเลือกย้ายทีมมาอยู่กับ LA Dodgers แทนครับและคว้าแชมป์ World Series ได้สำเร็จในปี 2024 ครับโอทานิเนี่ยเป็นนักเบสบอลที่รับค่าจ้างมากที่สุดในโลกครับก็คือ 10 ปี 700 ล้านดอลลาร์ครับและเป็นนักกีฬาที่ได้รับเงินค่าโฆษณามากที่สุดในโลกนี้เช่นกัน ปีนี้ปีเดียวรับไป 100 ล้านดอลลาร์ครับสาเหตุที่โอทานิเนี่ยมีค่าตัวแพงขนาดนั้นก็เพราะว่าเขาคือยูนิคอร์นในกีฬาชนิดนี้นะครับโอทานิเนี่ยเป็นอัจฉริยะของการตีบอลครับเขาฟาดบอลได้ทุกระยะ เขาคือเจ้าของสถิติโฮมรันของทีมดอ d เจอร์สในเวลานี้ 55 โฮมรันในซีซั่นปกตินะครับโอทานิเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วมากกับคนสูง 193 เซนติเมตรเนี่ยเขามีความเร็ว top sprint ครับที่ 31.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ผู้เล่นคนอื่นทั้งลีกเนี่ยมีค่าเฉลี่ยการวิ่งอยู่ที่ 29.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับนั่นคือเหตุผลครับที่เขาเก่งกาจเรื่องการขโมยเบสเช่นกันโอทานิเนี่ยเป็นตัวขว้างฝีมือดีครับขว้างบอลได้เร็วมากในระดับ top 10 ของลีก รวมถึงสามารถขว้างบอลได้ถึง 6 รูปแบบ ลูกตรง ลูกโค้งมาครบหมดครับ
He took care of it in a big way.
Dodgers take the lead, and the 40-some thousand fans in attendance today are going to have a story they can tell for as long as they live. I was at a game where Shohei Ohtani, the legendary Shohei Ohtani, started the game, and then in the bottom of the first inning,
คือความหลากหลาย ความเก่งกาจและคาแรคเตอร์อันเด่นชัดของโอทานิเนี่ยทำให้เขาถูกยกย่องครับและสดุดีอย่างมากๆเลยครับจากคนดูและกูรูในวงการ คือถามว่าโอทานิเนี่ยเป็นนักเบสบอลอันดับหนึ่งในยุคปัจจุบันหรือเปล่าคำตอบคือใช่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผู้คนเอาเขาไปเปรียบเทียบกับเบบรูทกันแล้วครับว่าโอทานิเนี่ยสามารถแซงเบบรูทกลายเป็นนักเบสบอลอันดับหนึ่งตลอดกาลได้แล้วหรือยังครับสำหรับเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยตกตะลึงโอทานิมากขึ้นเข้าไปอีกก็คือเกมเพลย์ออฟของ MLB Major League Baseball นะครับโดยเป็นเกมที่ 4 ครับของรอบชิงแชมป์สาย National League ครับทีม Dodgers ของโอทานิลงเล่นกับทีม Milwaukee Brewers ทีมที่มีสถิติดีสุดของลีกอันดับหนึ่งในซีซั่นนี้นะครับในนัดนี้เนี่ยโอทานิออกสตาร์ตตำแหน่ง pitcher ครับและสร้างผลงานสุดยอดด้วยการขว้าง 10 strike out ครับหรือว่ากำจัด batter ของฝั่ง Brewer ไปได้ถึง 10 คนในช่วงเวลาแค่ 6 อินนิ่งนะครับคือคู่แข่งพยายามแค่ไหนก็ทำแต้มจากโอทานิไม่ได้ยิ่งเล่นยิ่งท้อครับขณะที่ในส่วนของเกมรุกเนี่ยโอทานิทำโฮมรันไป 3 ครั้งในเกมเดียว สูงสุดร่วมตลอดกาลในประวัติศาสตร์ของ Major League Baseball นะครับรอบเพลย์ออฟปกติแล้วคนเราเนี่ยตีโฮมรันสักครั้งหนึ่งก็ยากแล้วนะครับยิ่งในรอบลึกๆของเพลย์ออฟเนี่ยที่คู่แข่งยิ่งเก่งขึ้น ยิ่งทำได้ยากครับแต่โอทานิเนี่ยซัดไป 3 ไม้ในเกมเดียวครับคือมันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าโอทานิเนี่ยครบเครื่องสุดๆทั้งเกมรับและเกมรุกครับซึ่งจบเกมนั้นเนี่ยดอ d เจอร์สครับเอาชนะไป 5-1 sweep คว้าชัย 4 เกมรวดถล่มมิลวอกกี้บรูเวอร์ครับเข้าสู่รอบชิง World Series ของ MLB ต่อไปครับสำหรับโอทานิเนี่ยนี่คือเกมที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาก็ว่าได้นะครับหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ระบุว่า นี่คือเกมที่ดีที่สุดของนักกีฬาสักคนในประวัติศาสตร์ของวงการเบสบอลครับ ถ้าเกิดให้เปรียบเทียบแบบฟุตบอลเนี่ยให้พอเห็นภาพเนี่ยก็คือผู้รักษาประตู 1 คนที่สามารถเซฟจุดโทษได้ 2 ลูกในเกมเดียว พร้อมกับยิงแฮตทริกได้จากการซัดฟรีคิก 3 ประตู สิ่งที่โอทานิทำได้กับเบสบอลเนี่ยมันยากแบบนั้นเลยนะครับนับถึงแค่วินาทีนี้นะครับโอทานิก็อยู่ในระดับไร้เทียมทานแล้วครับหลายคนมองว่าเขาเนี่ยแซงเบฟรูทไปแล้วด้วยซ้ำคือที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยประชาชนเนี่ยจะภูมิใจในเบสบอลมากๆนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยคือต้นกำเนิดของเบสบอลสมัยใหม่นะครับอย่างไรก็ตามณวันนี้แม้แต่คนอเมริกันเองต้องยอมรับกันว่า GOAT ครับหรือว่า the greatest of all time นักกีฬาที่เก่งที่สุดในกีฬาชนิดนี้ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานนับร้อยปี ไม่ใช่คนอเมริกันอีกแล้ว แต่กลับเป็นคนญี่ปุ่นที่ชื่อว่าโอทานิคนนี้นั่นเองครับ นี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดของวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube ในสัปดาห์นี้นะครับต่อให้เราจะเสนอเรื่องฟุตบอลเป็นหลักเนี่ยแต่ก็เห็นแล้วนะครับว่าไม่ได้มีแต่เรื่องบอลนะครับเรื่องกีฬาอื่นๆเราก็มีเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้กับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนเจอกันใหม่วีคหน้าสวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.